สวัสดีค่ะ มูมู่กับพัชชาพาเพื่อนกินพาเพื่อนเที่ยวนะคะ วันนี้พัชชามาคนเดียว ไม่ได้มาคนเดียวมากับพี่สาวค่ะ มูมู่ไม่ได้มามูมู่อยู่กรุงเทพค่ะ ตอนนี้พัชชาอยู่ที่ชลบุรีค่ะ และที่นี่ก็คือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ค่ะ วัดเขาตะแบกค่ะ พอดีพี่สาวพาพัชชามาเที่ยวไหว้พระทำบุญนะคะแล้วเดี๋ยวพัชชาจะพาเพื่อนๆไปชมเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ แต่จะแนะนำก็คือ ควรจะมาเช้าแล้วก็เย็นค่ะ เพราะกลางวันมันจะร้อนนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามาลองเซิร์ฟดูก่อน แต่มันก็ไม่ร้อนหรอกเพราะว่ามันมีต้นไม้ รายรอบตลอดทางนะ คือมันเป็นแค่ช่วงสะพานที่เดินแค่นั้นเองที่ว่าดูเหมือนจะร้อนอะ โอ้โห เฮ้ยเราจะต้องลงบันไดนี่เหรอ เหรอ ฮะ สิ่งที่แนะนำอีกอย่างก็คือ ต้องเตรียมรองเท้ามาให้พร้อมนะคะ สำหรับการเดิน ขึ้นเขาลงเขาค่ะ วัดต่อไปจากวัดใหญ่เบานี่ก็คือ วัดที่ต้องมีการเดินทางค่ะ มันบ่งบอกว่าเราจะต้องเดินทางอีกยาวไกลค่ะ <laughs> กว่าจะถึงความสำเร็จนะคะ แต่เราก็จะไม่ย่อท้อค่ะ เราจะต้องทำให้สำเร็จในเส้นทางที่เรา วาดหวังไว้ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปกันเลยนะคะ อันนี้แค่เดินเข้าสะพานมานะคะ ยังไม่ได้ขึ้นบันไดเลยค่ะ ก็หอบแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราจะไม่ย่อท้อนะ เพราะว่า เราจะต้องดูตัวอย่างจากยายเหวาค่ะ ความอดทนจะทำให้เราประสบผลสำเร็จค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ เอาง่ายๆนะคะ แต่งตัวสวยมาคงไม่ได้อะค่ะ ดีนะเนี่ย 2 ก้าว 3 ก้าวกว่าจะได้บันไดขั้น ดูสภาพผู้นำทาง <laughs> ดูสภาพผู้ตามค่ะ ยังสวยอยู่
1 hour later.
สภาพค่ะ นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางนะคะ มันเป็นบททดสอบที่แบบว่าประทับใจและมีค่ามากค่ะ แนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ ถ้าไม่ได้มาสักครั้งนี้ถือว่าชีวิตพลาดละ ต้องมาต้องมาค่ะ แนะนำมูมู่ด้วยนะคะ ต้องมานะคะ วัดเนี้ยมีมานานแล้วนะคะ แต่ว่า หนทางที่จะไปขึ้นสกายวอล์กเนี่ย เพิ่งจะเปิดปีนี้ค่ะ ถ้าอยู่บ้านพี่สาวหลายวันนี้คงจะ มาเดินขึ้นบ่อยๆอ่ะ เพื่อฝึกความ แข็งแรงและอดทนของเรานะคะ เราเข้าใจนะคะ เส้นทางแสวงบุญ มันก็จะไม่ต่างกับเส้นทางชีวิต มันจะต้องเหนื่อยเป็นธรรมดาค่ะ แต่เราก็ จะต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลย รวมทั้งตัวเราด้วย ธรรมชาติงดงามเสมอค่ะ อยู่ที่เรา เลือกมองมุมไหนนะคะ พัชชาเห็นมุมน่ารักด้วยนะคะ แต่ก็มาเป็นคู่อะ ช่างมีกำลังใจ ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึง พระวิหารแล้วค่ะ ในที่สุดเราก็พิชิตยอดเขาได้สำเร็จนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น พระวิหารค่ะ ที่ให้คนเขาเดินขึ้นมาไหว้พระกันเนี่ยค่ะ แล้วหลังจากตรงนี้ไปก็จะเป็นสกายวอล์คค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะคะ ตามมาเลย อนุญาตเผยแผ่นะเจ้าค่ะ ตรงนี้จะเป็น ที่ไหว้พระค่ะ แล้วก็ ตู้บริจาคสร้างหลวงพ่อพุทธโสธรนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ 19นะ 19 ใบที่ 19 มีความสุขสิ้นทุกข์ร้อน ท่านสุนทรจริงจังดังว่าขาน จะปราดทุกข์สุขใจให้เบิกบาน อยู่ทุกทิวาราตรีไม่มีเลือน จะหวังลาภอาบสมอารมณ์ปอง ทั้งคู่ครองดีกระไรใครจะเหมือน ลาภหรือคู่สู่แน่ไม่แชเชือน ใน3 เดือนนี้ไซไม่คลาดคลา แม้เป็นความ ก็จะชนะเขา ความของเราจะเป็นต่อในข้อหา ถามตามญาติลูกหนี้หนีพักตรา ขอทายว่าคงประสบพบยินดี จะสู่ถิ่นฐานใดไม่ตกอับ คนจะนับหน้าพร้อมน้อมศักดิ์ศรี ยิ่งแก่ตัวยิ่งเพิ่มเสริมความดี จบใบนี้ว่าประเสริฐเลิศนักเอ่ย สาธุค่ะ หลังจากไหว้พระทำบุญกันเสร็จนะคะ ตรงวิหารนะคะ นี่ก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะลงสกายวอล์คค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วค่ะ ก็คือไปซื้อตั๋วนะคะ คนละ 40 บาทค่ะ แล้วก็จะไปมีถุงเท้าที่เขาเตรียมไว้ให้ค่ะ บรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ชุดเตรียมพร้อมเข้าเขาตะแบกนะคะ อ๋อ <laughs> ถ้าใครทนความเสียวได้ก็เดินตรงกระจกนี้นะคะ ฮะ อ๋อ หุ้ย
พี่ก็จะพี่ดิ
<laughs> น้ำหนักไม่เกินนะ
ถ้าพี่ยังนางเอียดแล้วหนูล่ะ
<laughs> มันก็จะมีความเสียวเบาๆอ่ะ <laughs> ก็คือมันก็เสียวเบาๆนั่นแหละค่ะ นี่คือเส้นทางลงค่ะ ความลำบากก็จะน้อยกว่าเส้นทางขึ้นนะคะ ก็จะมาเชื่อมกับตรงเส้นทางที่เราเดินไปกันตอนเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ วันนี้พัชชาก็พาเพื่อนๆมาประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตาม Moomu กับพัชชานะคะ ชีวิตเราจะเดินหน้าต่อไปค่ะ